อาสาพาชิม EP นี้นะฮะผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาชิมรสชาติเด็ดๆที่ตำลั่นทุ่งแต่ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเคยไปตำลั่นทุ่งสาขา1มาแล้วนะฮะ ครั้งนี้สาขา2บอกเลยว่าเด็ดในเรื่องของบรรยากาศตามผมมาเลยป่ะ เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ตำลั่นทุ่งสาขา2แล้วอยากจะบอกว่าโหยภายในนี่เย็นสบายมากๆเลยข้างๆผมนี่คือเจ้าของร้านโหยหน้าสวยมากๆนะพี่บุ๋มสวัสดีครับ
อ๋อ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่บุ๋มผมถามก่อนว่าเคยไปแล้วสาขาแรกสาขา2เนี่ยมีความแตกต่างยังไงบ้าง
คืออันนี้จะเป็นกึ่ง restaurant นิดนึงจะเป็นแบบ
อ๋อ
เป็นห้องแอร์แล้วก็มีโซนด้านนอกค่ะแล้วก็จะเป็นมีดนตรีสดทุกวันเปิดดึกใช่
อ๋อมี เปิดดึกดึกนี้ถึงกี่โมง
<laughs> ก็เที่ยงคืนค่ะ
โอ้ยพี่บุ๋มพูดถึงอาหารของที่นี่เนี่ย
ค่ะ
วางคอนเซปต์ไว้ประมาณไหนบ้าง
แซ่บเหมือนเดิมค่ะใช่
แซ่บเหมือนเดิมแสดงว่าไม่ธรรมดาแซ่บนัวคูณ2กันไปเลยนะฮะพูดถึงราคาดีกว่า
<laughs> ค่ะ
ราคานี่คือน่ารักด้วยไหม
ไม่ได้ น่ารักเหมือนเดิมค่ะไม่ได้แตกต่างจากสาขาหนึ่งมากค่ะแล้วก็จะเพิ่มเมนูพวกอาหารไทยขึ้นมามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่นู่นค่ะ
อ๋อ อ๋อแสดงว่าวันนี้เนี่ยอันอาจจะได้ชิมในเรื่องของรสชาติของอาหารไทยด้วย
อ่าค่ะ
ที่เป็นเมนูใหม่ที่เรายังไม่เคยนะเพราะว่ามาสาขานี้มาครั้งแรกเลยนะ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็อยากจะลองดูแล้วฮะแต่ก่อนจะลองเนี่ยเดี๋ยวขอไปดูบรรยากาศข้างนอกด้วยได้ไหมพี่อ๋อโอเคครับตามมาเลยครับ
ได้เลยค่ะ
นี่คือบรรยากาศข้างนอกนะฮะอยากจะบอกว่าเงียบสงบมากพอเราเดินเข้ามาที่ร้านแล้วพอมาออกบริเวณด้าน outdoor
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นบ่อปลาด้วยเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเป็นบ่อปลาค่ะโซนด้านนอกก็จะได้วิวเหมือนธรรมชาตินิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกว่าเข้ามาแล้วแบบอ่ะนั่งทานอะไรชิลๆได้ยินเสียงน้ำตกเอยอะไรเอยด้วยที่สำคัญเนี่ยพอตอนเย็นๆเนี่ยอันว่าสวยมากเลิกงานเหนื่อยๆนะต้องมานะตำลั่นทุ่งสาขา2อยากจะบอกว่าพักผ่อนจริงๆแต่ตอนนี้พี่บุ๋มผมรู้สึกว่า
ค่ะ
ท้องไส้ผมปั่นป่วนแล้วเริ่มอยากจะเห็นหน้าตาของเมนูของสาขา2แล้วว่าเป็นยังไง
อ๋อได้เลยค่ะ ได้เลยแผนจะได้รู้ว่ามันสาขาไหนแซ่บกว่ากันหรือว่าแซ่บเหมือนกัน
<laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูเลยครับพี่
<laughs> ค่ะ
นะและตอนนี้ข้างหน้าของผมนี่คือเมนู เรียกได้ว่าเป็นเมนู signature แน่ๆเลยพี่บุ๋ม
ใช่ค่ะ
สาขา2เนี่ยอะไรบ้างที่เป็นเมนู signature ที่ต้องสั่งของสาขา 2
อ่า ตัวนี้เลยค่ะอันนี้ใช่อันนี้อร่อยปลากระพงนึ่งมะนาวนะคะ
<laughs> เมนูมันนี้อ่ะ เอาเลยนะ โอ้โหขอดูเนื้อโอ้โหเนื้อสวยสดๆนะครับอันนี้ผมชิมเลยนะ
เนื้อปลาสดๆเลยใช่ค่ะ ชิมได้เลยค่ะ
<laughs> เขินเขินมาสาขา2แล้วยังเขินอยู่ อื้อหือ สดจริงๆพี่
ใช่ค่ะ อันนี้จะมีแค่สาขา 2 ส่วนตัวนี้ก็คือ signature ของทางร้านเลยยำลั่นทุ่ง
ยำลั่นทุ่ง
ใช่ค่ะ
อันนี้เด็กๆมาก็มาทานได้เนี่ย
ทานได้ค่ะ ก็แจ้งว่าไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
ค่ะ ใช่
อ๋อแจ้งได้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมทานเลย กรอบรั่นในปากเลยพี่
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นพลาดไม่ได้เลยตำถาดลั่นทุ่ง
ตำถาด
ของเราร้านตำลั่นทุ่งเราก็ต้องมีเมนูของเรา
แค่ดูสีก็ต้องนัวแน่ๆพี่
เผ็ดแน่นอน
<laughs> ไงผมต้องลองไม่ได้หรอกมาแล้วมาถึงแล้วสาขา 2เนี่ย
นี่จะเผ็ดไม่ใช่เพราะเผ็ดไม่ทาน
นัวนัวนัวพี่
นี่ ต้องลองอันนี้คือเป็นแหนมกระดูกอ่อนค่ะสูตรของทางร้านเลย จะมีทั้งสองสาขาเลยนะคะอาจจะเป็นทั้งสาขาหนึ่งก็มีสาขาสองก็มีรสชาติเดียวกันเลย
รสชาตินี่คือแบบ อร่อย
เปรี้ยวไม่เปรี้ยวเกินไปใช่ไหมคะ
ใช่พี่
ใช่ค่ะไม่เปรี้ยว
รสชาติไม่เปรี้ยวเกินไป
ใช่
อย่างนี้เลย
แล้วก็ของที่นี่ก็จะอีกนี่เลย
อื้อหือ
สามชั้นคั่วพริกเกลือค่ะ หอมเครื่องนะคะ หอมหอมพริก หอมกระเทียมใช่ค่ะ แต่ก็จะไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดถูกใจถูกใจชอบชอบ
เผ็ดไม่ทานเผ็ดนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็น
เด็กๆ ก็ต้องชอบ
ยำผักบุ้งกรอบ
ยำผักอันนี้ทานคู่กับเจ้า
ค่ะ ทานกับน้ำยำตัวนี้ใช่ค่ะ
ขออนุญาตนะครับพี่พอไม่ไหวน่าทานมาก
ค่ะ
อืมอื้อหือ รสชาติพอผสมกันนะพี่
น้ำยำ
อื้อหือ
เข้ากันได้ดี
เข้ากัน
ใช่ไหมคะ
ใช่พี่อร่อยมากเลยอ่ะ
กุ้ง
โอ้ยสีสวยอ่ะ
กุ้งผัดพริกเกลือค่ะใช่ชิมได้เลย
ชิมเลยครับพี่
รสชาติก็จะเหมือนกันต่างกันแค่ตัวนี้เป็นกุ้งใช่ค่ะ
แสดงว่าเมนูที่นี่เนี่ย ในเรื่องของ เด็กๆก็ทานได้
ทานได้ค่ะ
ก็คือแบบโอ้โหเมื่อกี้อยากจะบอกว่าขณะที่ พี่ๆทีมงานกำลังเตรียมอยู่ก็มีน้องๆเนี่ยที่แบบของลูกค้ามาเดินเล่นวิ่งเล่นด้วย
ใช่ค่ะ
บางวันเต้นกับพี่ๆเขาด้วยเห็นเห็นอยู่
ใช่ ใช่ค่ะ
ดีมากเลย
ก็สามารถ ทั้งครอบครัวได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะวัยรุ่นวัยทำงานมาทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนเย็น
ใครอยากจะมาตรงตำลั่นทุ่งสาขา 2 เนี่ย
ค่ะ ก็คืออันดับแรกคือติดตามเพจนะคะตำลั่นทุ่งสาขา 2 นะคะ แล้วก็ร้านตั้งอยู่ที่ ลำลูกกาคลอง3นะคะ ถนนชลมาศพิจารณ์ค่ะ หรือว่ามาตาม แมปได้เลยค่ะ
อ๋อ อย่างถ้าจะมาเนี่ยต้องโทรมาสำรองก่อนไหมพี่
โทรสำรองได้ค่ะ แล้วก็ร้านเราเปิดทุกวันตั้งแต่4โมงเย็นนะคะ ถึงเที่ยงคืนค่ะ
โอ้โห วันนี้อยากจะบอกว่าครบรสในเรื่องของบรรยากาศ แล้วก็ครบรสชาติในเรื่องของเมนูอาหารของที่นี่ด้วยนะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่บุ๋มมากๆเลยนะฮะ
ใช่
เต็มอิ่มกลับบ้าน ใครที่สนใจเนี่ยดูจบแล้วก็ปิดรีโมทแล้วก็มาเลยนะฮะ ส่วนวันนี้ผมกับพี่บุ๋มต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะฮะ ส่วนช่วงหน้าจะมีอะไรที่น่าสนใจอย่าลืมติดตามชมครับ ใครจะเตือน ว่าเธอใจแน่ใจ แต่หัวตาลอยทางไม่รู้